สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ คลิปสุดฮานะครับหนุ่มช่วยแฟนสาวกางเกงหลุดขณะเล่นเครื่องเล่นในสวนสนุกนะครับ เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นในงานเทศกาลสวนสนุกที่คอสตาริกาซาโปเตเฟสติวัลที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานะครับระหว่างที่หญิงสาวและแฟนหนุ่มพากันนั่งเครื่องเล่นลาทากาดา ที่เขย่าโยกเยกสนุกสุดๆนะครับ ขณะที่เครื่องเล่นหมุนนะครับ โยกเยกไปมาฝ่ายหญิงกางเกงหลุดลงเรื่อยๆนะครับและไม่เพียงเท่านั้นเธอยังไม่สวมกางเกงในด้วย ครั้นจะปล่อยมือมาดึงขึ้นก็ไม่ได้แฟนหนุ่มก็พยายามเอาขาเกี่ยวเธอไว้นะครับ และช่วยปกป้องจุดสำคัญท่ามกลางผู้คนส่งเสียงเชียร์นะครับจนกระทั่งเครื่องเล่นหยุดนั่นแหละสาวรายนี้จึงสามารถดึงกางเกงกลับมาขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันนะครับ นี่นะครับเราไปดูกันนะครับ ช่วงจังหวะที่เธอกางเกงจะหลุดลงนะครับ นี่นะครับโยกไปโยกมานะครับ นี่นะครับแฟน ฝ่ายชายนะครับพยายามจะเอาขาคีบหนีบเธอไว้นะครับ เพื่อป้องกัน ไม่ให้คนอื่นเห็นจุดสำคัญหรือว่าจิมมี่ของเธอนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ดูส่วนคนข้างๆครับ พอดูนะครับดูท่าหนีบของเขาครับแฟนหนุ่ม คนข้างๆก็คอยจะดูจิมมี่ใหญ่เลยนะครับ ต่างคนต่างเชียร์ให้หลุดนะครับ ในสุดเครื่องเล่นหยุดลงเธอก็ปิดกางเกงได้นะครับ